เราจะขยายพื้นที่อาณาเขตของคนนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้จระเข้มันเข้ามาทำร้ายเรานะครับ แต่ช่วงนี้ผมบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นช่วงที่แม่พันธุ์ยังวางไข่อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไล่มันออกไปก่อนนะครับ ปกติแล้วเราลงมาข้างล่างนี้นะครับ มันจะหนีเรานะครับ มันจะหนีเรานะครับ
ไม่หนีแล้วนะ
เดี๋ยวดูให้ดูให้
โอเคนะครับ เราจะมีการ์ดอยู่หนึ่งคนนะครับ นี่เลยนะครับ ปรากฏการณ์ใหม่นะครับ มิติใหม่ของการไลฟ์สดนะครับ ผมแบบท้าทายมากอ่ะ มันแบบโหนะครับ คือถ้าไม่บ้าไม่กล้านะครับ ไม่ลงมาขนาดนี้แน่นอนนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเราจะมีอะไรนะครับ เราจะมีช่วงนาทีทองนะครับ เป็นสินค้าเกี่ยวกับจระเข้ราคาโคตรถูกเลยนะครับ ทุกๆ 15 นาทีนะครับ ผมจะให้โอกาสนะสำหรับคนที่กดไลค์แล้วก็กดแชร์เท่านั้นนะครับ มันจะขึ้นสถานะว่าผู้แชร์นะครับ เนื้อจระเข้ทอดอะไรพวกนั้น
เลี้ยงไปกี่ปีกี่ปีจำหน้าไม่เคยได้เลยจระเข้
มาข้างล่างนี้แล้วนะครับ
ไข่จระเข้ไข่
โดยเฉพาะนะครับ นี่เลยนะครับ
อ๋อไข่จระเข้ก็มีขายนะครับ กระโดดข้ามเหรอ
ก็ ต้องวิ่งอ้อม เฮ้ยมันเหมือนมันกำลังจะมาล้อมเรามากเลยตอนนี้
ใช่ถ้ามันเตรียมพร้อมมากอะ
แม่พันธุ์มันวางไข่นะครับ
มันห่วงรังมันอะ
ใช่ครับมันห่วงรังคือข้างหลังเนี่ยเป็นรังของจระเข้เลยนะครับ
เป็นรังมันนะครับใต้ต้นไม้นะตรงโคนเลย
ครับ นี่เลยนะครับ ต้องแชร์นะครับ คุณจะต้องแชร์นะครับ พิมพ์คำว่าฟาร์มจระเข้ลำพูนครับ2คนเท่านั้นครับ มาพิมพ์มาเลยครับก็เป็นน้ำมันจระเข้เลยนะครับ
ใช้น้ำมันจระเข้
เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวก่อน นะครับ
อยากกระโดดลงไปจัง
เป็นการเลี้ยงเองเพาะพันธุ์เองแล้วก็เป็นการแปรรูปเองเลยนะครับ มันเป็นการต่อยอดมาทีละนิดทีละนิดนะครับ
เยอะครับเป็นร้อยกว่าตกใต้น้ำ ปกติขึ้นมากับแน่นนี่เลย
มาอ้าปากอ้าปาก
เดี๋ยว นี่แหละครับ มันมัวละแวงละวังจระเข้ไปด้วยนะครับ
โอ้โห
จะทำ
ถ้าใครที่ได้มาสัมผัสกับฟาร์มเรานะครับ ก็จะมันไม่มีวิ่งเข้ามากัดคนนะครับ
ถ่ายรูปเลยครับ ถ่ายได้นะครับเพิ่งคนตะมองถ่ายกันเลยครับ
มันเห็นคนแล้วคือจระเข้ก็กลัวคนนะครับ
เดี๋ยวผมกันไว้
ที่เป็นเนื้อ นี่เป็นเมนูจระเข้พวงนะครับ กล้องซูมหน่อยก็ได้นะครับ กล้องซูมครับ นี่เลยนะ
มันตื่นนะคนเยอะ
ลงลง
รสพริกไทยดำนั่นเองนะครับ ก็พิมพ์คำว่าเข้ปิ้งมานะครับ ถ้าใครที่ต้องการนะครับ ต้องการอยากจะลองลิ้มรสนะครับ เนื้อจระเข้นะครับเราก็ถ้าเป็นช่วงนี้ก็ยังตะเวนออกงานอยู่นะครับ
มีใครคู่ไอ้ตัวนี้เลย
แต่เนื่องจากโควิดทำให้เราจำเป็นต้องมาไลฟ์สดขายของกันในฟาร์มจระเข้แบบนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นการที่แบบเสี่ยงพอสมควรนะครับ แต่ผมก็ยอมนะครับ ยอมที่จะทำนะครับ เพื่อปากท้องลูกเมียครอบครัวนะครับ แล้วก็คนที่อยู่ข้างหลังนะครับทำให้ผมต้อง โอ้โหครับ ผมส่งให้ฟรีนะครับ เฉพาะตอนที่ไลฟ์สดเท่านั้นนะครับ119 บาทนะครับ ผมส่งให้ฟรีนะครับท่านไม่ร้อนนะ
ฉันต้องนอนนี่ฉันให้
<laughs> โดนแอบปิดไฟนะครับ ใครที่ต้องการเนื้อจระเข้ปิ้งนะครับ พิมพ์คำว่าเข้ปิ้งมานะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากพี่ชัดนะครับ นักข่าวช่อง 8 นั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับ
ก็ของจริง
นี่นะครับ
มันไม่ได้เสียงอีดอก
ของจริงหมดเลยนะครับ
เนี่ย อ้าวอย่างอยู่ข้างในเนี่ย
น้องถ้าจระเข้วิ่งมานี่ห้ามวิ่งหนีมันนะครับ ต้องสู้
เสียงเบา
มิติใหม่ของการไลฟ์เสียงเบาเหรอ
เราต้องเสียบสาย
เกือบแล้ว
ครับ
เกือบแล้วเกือบไหม้แล้วเนี่ยเกือบไหม้นะ
ได้แล้วนะครับ เกือบ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้ อันนี้เป็นจระเข้พวงนะครับ ให้พิมพ์คำว่าเข้พวงมานะครับเข้พวงมานะครับ เอาขาย10 ไม้ก่อนครับ อ๋อครับ
ไปปิ้งยังไงจนไหม้เนี่ย
เมนูต่อไปครับ นี่บ้างครับ เคปิ้งมีใครต้องการไหมครับมีคุณนนท์ไม่ขึ้นสถานะ